ตอนนี้เป็นประกายแก้วคนใหม่นะครับ ไม่ใช่ประกายแก้วคนที่เราเคยรู้จักตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเมาน้ำมันนะครับ ปวดหัว สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้มาอัปเดตอาการของพลายประกายแก้วนะครับ หลังจากที่ตกมันมาหลายวันนะครับ อาการก็จะเริ่มเหมือนจะค่อยๆหายเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันที่ออกด้านล่างก็ไม่เห็นออกมาแล้วนะครับ น้ำมันที่ออกด้านล่างคือน้ำมันที่ออกจากอวัยวะเพศนะครับ และตรงก็เหลือตรงจุดที่ขมับนะครับ ขมับก็ยังเหลือเปียกๆอยู่นะครับ เราก็จะบรรจุอ้อยไปเรื่อยๆนะครับ เอาอ้อยให้กินเรื่อยๆเพื่อจะให้ขับน้ำมันออกมานะครับ กินอ้อยกินหวานๆเข้าไปจะได้ขับน้ำมันออกมาจะได้สบายเนื้อสบายตัวจะได้สมองปลอดโปร่งนะครับ ถึงว่าตกมันนี่ก็ให้อาหารกินก็ไม่เห็นทำท่าทางปฏิกิริยาไม่ดีเลยนะครับ เหมือนอาการที่จะเริ่มเบาลงนะครับ เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับ ยืนกินอ้อยจะสบายใจนะครับ หรือว่ามีสาวสวยอยู่ใกล้หรือเปล่าครับ ก็เลยใจดีครับ ตอนนี้เป็นประกายแก้วคนใหม่นะครับ ไม่ใช่ประกายแก้วคนที่เราเคยรู้จักตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเมาน้ำมันนะครับ ปวดหัว จะไม่เหมือนเดิมนะครับ นิสัยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ควานนี่ก็เข้าไปเก็บขยะไม่ได้นะครับ ที่เห็นสกปรกนี่ก็คือ เราเข้าไปเก็บขยะไม่ได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าช้างตกมันนี่ก็เข้าไปไม่ได้ครับ อันตรายนะครับ เข้าไปเก็บขยะเก็บขี้ช้างไม่ได้นะครับ สาวของเราก็หลบร่มอยู่นะครับนั่น ยืนหลบร่มอยู่นะครับ ได้ร่มไม้ใหญ่เลยครับ ประกายแก้วรู้สึกว่าจะนิ่งนะครับ วันนี้ตามที่เคยมาดูอาการนะครับ ว่าดูเขานิ่งนะครับ ดูครับ เขาดมกลิ่นหาคำหมื่นนะครับ เขายกงวงหาคำหมื่นครับ เราก็อยู่ห่างๆนะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ ก็ถือว่ายังดีครับ ช่วงนี้ยังไม่มีฝนฟ้าตกลงมา ถ้ามีฝนตกลงมา ชาวไร่ชาวนาก็จะต้องมาไถไร่ไถนานะครับ แล้วก็จะเดือดร้อนนะครับ ช้างก็ต้องไปอยู่ที่ใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่อยากขยับเขยื้อนออกนะครับ เพราะตกมันนะครับ เหมือนรู้สึกว่าจะจำควาญโต้งได้ด้วยนะครับ พกาแก้วครับ แต่ว่าถ้าเป็นควาญมนนี่เข้ามาใกล้ ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าช้างที่ตกมันนี่จะจ้องทำร้ายแต่ควาญนะครับ จ้องทำร้ายแต่ควาญ จะไม่ให้เข้าใกล้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาหายตกมันนี้ก็เปลี่ยนไปคนละนิสัยเลยนะครับ ตอนนี้ก็หันหลังให้แล้วนะครับ เพราะว่าอ้อยให้ที่ให้กินหมดแล้วครับ ก็หันหลังให้ครับ เราก็ต้องถอยออกมาห่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีอาการหงุดหงิด เดี๋ยวจะอันตรายนะครับ ตอนนี้ก็รอแต่ควาญมนมาครับ ตอนนี้ควาญมนกำลังเปิดน้ำใส่ถังนะครับ เปิดน้ำใส่ถังเพื่อจะเอามาให้ช้างได้กินนะครับ รอยังไม่มาครับ เพราะว่าน้ำก็ไหลค่อนข้างช้านะครับ ดูแล้วอาการก็น่าจะไม่น่าจะเกินเดือนเมษานะครับ ก็คงจะหยุดหายนะครับ เพราะว่าช้างตกมันใหม่นี้ก็จะไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ ดูครับ จำได้ยินเสียงรถควาญมนมานะครับ เริ่มแล้วครับ จำได้ครับ เพราะว่าช้างตกมันนี่จะไม่ถูกกับควาญเลยนะครับ จะไม่ชอบควาญโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ มา ได้ยินเสียงควาญมา ดูครับ ทำท่าทางปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ตักน้ำนะครับกำลังยืนรอกินน้ำนะครับ ก็ระวังด้วยครับ ก็มีเชือกติดถังมาด้วยนะครับ เวลากินแล้วก็จะได้ดึงเชือกนะครับเผื่อเอาถังไปเล่นน้ำเผื่อเอาถังไปเล่นนะครับ ถังเราก็ต้องผูกเชือกยาวๆไว้ครับ ปฏิกิริยาก็เริ่มจะเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะครับเหมือนจะหายแล้วนะครับ มันจะหายแล้วครับแต่ก็ยังมี มึนๆหัวนิดนึงครับตามที่สังเกตนะครับ ตามที่ดู อาการนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ก็จะเอาสายยางให้กินนะครับ จะปลอดภัยกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็ถือว่า ดีครับเรามาระวังช่วยกันนะครับเรามาช่วยกันดูครับ เผื่อมีอะไรเราก็จะช่วยกันได้ทันนะครับ ช้างตกมันนี่ต้องเพิ่มน้ำบ่อยๆครับ ให้กินน้ำบ่อยๆครับ จะได้ออกมาเยอะๆแล้วก็จะได้หายนะครับ กินน้ำเยอะมากครับ กินหลายถังแล้วนะครับผม เพราะอากาศร้อนด้วยครับ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการของประกายแก้วให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนะครับ สงสัยวันนี้อยู่ใกล้คำหมื่นครับ นิสัยก้าวร้าวไม่มีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็จะคงจะเริ่มหายแล้วนะครับ เริ่มจะไม่ปวดหัวแล้วครับ เริ่มจะดีขึ้นแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องพังคำหมื่นนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคำหมื่นไปกินน้ำนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ